รักปะ
ใหญ่
เป็นแหวน
บิวนุ่น
หมาร้องปะ
บอกพี่
บิวนุ่น
พี่เก่งหมาร้องปะ
น้ำหอมปุยนุ่น
หมาร้องปะ
น้ำบิวนุ่น
ขอคนละหนึ่งเด้อ
ดาดาดาหนึ่งดา
มัน สองเด้อ
สองดา
สิบเด้อ
ดิบดา
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ทำมือห้าเด้อแปดเด้อทำไงห้าเด้อแปดเด้อ
ห้าดาแปดดาสิบดาได้แล้ว
เออ เออโมเน่ไรทุกอะไร
ไม่มีเม็ดอยู่พี่จุ๋ม
กวน
เออพี่พีทพี่พีทเอายาวๆแบบนี้
อ่ะพี่พีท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 ไลฟ์ยังไง
อ่ะ
พี่พีทหันพี่พีทไลฟ์ทุก
ท้ายชู วัน
เสียง ไม่ได้
โมเน่เก่งมากทำไงสอนโมเน่ไรทุก
ทำยังไงนะ
ไม่ได้
เอาไม่ได้จบหนึ่งครั้งเดียว
จบแล้ว
อ่ะให้รางวัลก่อน
มีแรงแค่นี้
เปิด
อ่ะนั่งค่ะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวพัง
อะไรอ่ะ
เออโอ้โหเร็วๆทุกคนใกล้จะสี่แล้วขออีกหมื่นเดือน
ก็จะสี่แสน
พี่จุ๋มวันนี้ยังมียังมีเม็ดอยู่